ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปสู่เรื่องราวลับสุดยอดของ BMW ที่ถูกเก็บเงียบไว้มานานรถที่ถูกพูดถึงในวงในของคนรักความแรงและแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์เยอรมัน วันนี้ถึงเวลาที่มันจะถูกเปิดเผย นี่คือ BMW M10 ปี 2026 รถที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พัฒนาการของตระกูล M แต่คือการปฏิวัติครั้งใหม่ของโลกยานยนต์ BMW M10 เริ่มต้นจากโครงการลับสุดยอดไม่มีการยืนยันจากบริษัทอย่างเป็นทางการ แต่มีคนเห็นต้นแบบที่ถูกพรางตัววิ่งทดสอบในเยอรมนีมาหลายครั้ง จนในที่สุดข้อมูลภายในก็เริ่มรั่วไหลออกมา ว่ารถคันนี้คือการกลับมาของความแรงแบบดั้งเดิม ที่ผสานเข้ากับเทคโนโลยีไฟฟ้าสมัยใหม่อย่างลงตัว หัวใจของ M10 คือระบบขับเคลื่อนลูกผสมรุ่นใหม่ ที่รวมเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 สูบเรียงทวินเทอร์โบ พัฒนาเพิ่มเติมจากรหัส S58 เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทีม BMW i ปรับแต่งมาเฉพาะแรงม้ารวมสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 850 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบ xDrive รุ่นใหม่ที่สามารถเปลี่ยนจากขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นขับหลังได้ทันที และด้วยพลังระดับนี้ M10 สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 2.5 วินาทีเร็วกว่ารถ BMW ทุกรุ่นที่เคยผลิตมา สิ่งที่ทำให้ M10 พิเศษไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือ วิธีที่มันสร้างความเร็ว BMW ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State รุ่นใหม่ฝังไว้ในโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ของตัวรถ ซึ่งช่วยลดน้ำหนักและกระจายน้ำหนักได้สมบูรณ์แบบ ทำให้การควบคุมรถเฉียบคมและตอบสนองได้เหมือนรถซูเปอร์คาร์ระดับโลก นักทดสอบบางคนถึงกับบอกว่า มันให้ feel แบบแมคลาเรนแต่ยังมีความเป็น BMW อยู่เต็มเปี่ยม ภายในห้องโดยสารเป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ ดีไซน์เรียบหรูเน้นคนขับเป็นหลักใช้วัสดุอัลกันตาร่าและคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันหน้าจอ OLED โค้งยาวเต็มแดชบอร์ดมาพร้อมระบบปฏิบัติการ BMW OS เวอร์ชั่นใหม่พิเศษเฉพาะรุ่น M พวงมาลัยมีปุ่ม MX สีแดงซึ่งเมื่อกดจะปลดปล่อยพลังสูงสุดจากทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมกัน เสียงเครื่องจะเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามแบบไฟฟ้าผสมกลไกสุดเร้าใจ ดีไซน์ภายนอกของ M10 ก็ไม่แพ้กันทุกเส้นทุกช่องลมถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างละเอียด ด้านหน้าดุดันแต่สง่างามได้แรงบันดาลใจจากตำนาน E46 M3 ด้านท้ายมีเส้นไฟเลดแบบเต็มแนวพร้อมดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนและท่อไอเสียไทเทเนียม 4 ท่อที่ปล่อยเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล M BMW มีแผนจะผลิต M10 เพียง 1,000 คันทั่วโลกเท่านั้น แต่ละคันจะถูกประกอบด้วยมือที่ศูนย์ผลิต M ในเมืองกาชิงประเทศเยอรมนี ซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นหนึ่งใน BMW M ที่หายากและพิเศษที่สุดเท่าที่เคยมีมา สุดท้ายแล้ว M10 คือการผสมผสานระหว่าง อารมณ์ และเทคโนโลยี มันคือสะพานที่เชื่อมโลกของเครื่องยนต์สันดาปเข้ากับยุคแห่งไฟฟ้า เป็นคำมั่นสัญญาของ BMW ว่า ความสนุกในการขับขี่จะไม่มีวันหายไป โลกของรถยนต์อาจเปลี่ยนไปแต่ BMW M10 คือหลักฐานว่า ความเร้าใจ ยังอยู่และอนาคตของความแรงนั้นยังคงเป็น BMW อย่างแท้จริง ติดตาม Turbo Car ต่อไปเพราะเราจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของสุดยอดรถคันนี้ ก่อนที่มันจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกไม่นานนี้